สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านโมเดิร์นนะครับ บ้านหลังนี้สร้างโดยทีมงานเราอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าบ้านเสาเหล็กทำกันยังไงนะครับ บ้านหลังนี้มีพื้นที่อยู่ที่ หกสิบ ตารางเมตรนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สามแสน บาท เดี๋ยวเราจะมาดูว่าบ้านเสาเหล็กแข็งแรงจริงไหม เราจะไปดูกันครับ นี่คือวิธีทำบ้านเสาเหล็กนะครับ ก็จะมีอันดับแรกเลยข้างล่างก็จะมี footing อยู่ข้างล่างนะครับ footing แล้วขึ้นตอม่อขึ้นมารับคาน แล้วก็จะมีคานแล้วขึ้นมารับเสาอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาเหล็ก ตัวนี้ก็เป็นเสาเหล็ก เหล็กนี้จะเป็นหน้าสี่คูณสี่นะครับ มีขนาดอยู่ที่สี่นิ้วคูณสี่นิ้ว ความหนาอยู่ที่ สองจุดสาม มิลนะครับ เป็นเหล็กดำนะครับ ไม่ใช่เหล็กกัลวาไนซ์เหล็กตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นมีคานขึ้นมารับก่อน อันนี้ก็เป็นคาน เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันวางกันยังไงนะครับ ต้องมาดูด้านหน้าว่าด้านข้างนี้ผมฉาบหมดแล้ว เนี่ยครับ การที่จะวางเสาเป็นบ้านเสาเหล็กได้ก็จะมี อันดับแรกคือก็จะมี footing ก่อน footing จะอยู่ในดินเนาะ footing ขึ้นมาแล้วก็จะมีตอม่อ ตอม่อขึ้นมารับคานตัวนี้รับคาน แล้วก็จะมีการวางเพจอยู่บนพื้นอีกทีหนึ่ง เหล็กเนี่ยจะมีการเชื่อมติดเพจตัวนี้เลย แล้วก็เสามาเชื่อม อันนี้เรายังไม่ได้เชื่อมเต็มนะ อันนี้คือเราเชื่อมตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็เวลาเราจะปูกระเบื้องเราก็จะมาเชื่อมเต็มอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีการใส่ฝ้านะครับ มันจะย้อนแสงหน่อยนะ มันอาจจะมืดๆหน่อยเนี่ยบริเวณด้านหน้าก็จะไม่มีการใส่ฝ้าก็เป็นการโชว์หลังคาเปลือยๆไปเลย เป็นการเปลือยๆไปเลย อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าด้านหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นสองห้องนอน แล้วก็จะมีบริเวณห้องโถง เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ปลั๊กไฟก็เราก็เนี่ยราคาเนี่ยราคา สามแสน บาทเนี่ย ปลั๊กไฟอ่ะเราไม่ได้วางออกนอกผนังให้นะครับ เราฝังเข้าไปในผนังเลย ราคานี้ไม่ใช่งานกองแกงนะครับ เนี่ยครับ บริเวณรอบๆ ปลั๊กไฟเราก็จะใส่ให้ตามจุดที่ว่าเห็นสมควรครับ ที่ควรมีปลั๊กไฟ นี่ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนด้านหน้านี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่สามคูณสามนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสามช่องเลยตัวนี้ หน้าต่างนี้เป็นบาน บานเปิดกระทุ้งออกไปนะครับ บานเปิดออกข้าง อันนี้ก็จะเป็นบานเปิดสลับธรรมดา นี่ปลั๊กไฟก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะมีปลั๊กไฟแล้วก็ สวิตช์ให้หนึ่งจุด ไอ้วงกบนี้เป็นวงกบไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บสีแล้วเรามาดูตอนบ้านเสร็จอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง เราก็จะไปดูบริเวณห้องครัว ตัวนี้ไม่ได้ใส่วงกบนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเป็นซุ้มธรรมดาเข้าไปทะลุออกไปเลย พอเข้ามาก็จะมาเจอ ปลั๊กตรงนี้หนึ่งจุด เอาไว้เสียบตู้ยงตู้เย็นอะไรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นขนาดอยู่ที่เมตรแปดสิบคูณสองเมตรนะครับ เนี่ย ก็จะมีให้เหมือนเดิม มีอ่างล้างหน้า แล้วก็ มีอ่างล้างหน้า แล้วก็จะมี ไอ้โถส้วมให้เป็นแบบ ชักโครกนะครับ ตัวนี้ บริเวณตรงนี้ก็จะมีปลั๊กให้อีกหนึ่งจุด สองจุด ตรงนี้ก็จะเดี๋ยวก็จะมีการทำเคาน์เตอร์ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นทางออกไปข้างหลังด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านในก็จะมีประมาณนี้